สวัสดีค่ะ พบกันในรายการอบจอนุมัตินะคะ วันนี้ค่ะหนาพร้อมด้วยทีมงานของเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่อำเภอทุ่งฝนนะคะ ที่อำเภอทุ่งฝนถึงแม้ว่าจะเป็นอำเภอเล็กๆ แต่แฝงด้วยเรื่องราวประเพณีอารยธรรม และที่สำคัญมีสินค้าโอท็อปดีๆฝากคุณด้วยค่ะถัดจากอำเภอทุ่งฝนแล้ววันนี้เราจะไปต่อกับอำเภอบ้านดุงนะคะ เรื่องราวความลี้ลับลึกลับของคำชะโนดที่มีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันในรายการอบจอนุมัติค่ะ
อำเภอทุ่งฝน ชาวอำเภอทุ่งฝน อพยพมาจากบ้านหาดทรายทอง แขวงเวียงจันทน์ด้วยสาเหตุหนีสงครามปากห่อแล้วมาอาศัยอยู่ที่บ้านดง บ้านเหมือด ในเขตอำเภอหนองหาน ต่อมาได้มีการค้นพบหลวงพ่อทองคำและซากปรักหักพังของเจดีย์เก่าอยู่ในป่า พร้อมกับพบทางและหนองน้ำมากมาย ซึ่งแหล่งน้ำแห่งนี้ได้ชื่อว่า หนองแล้ง วัดโพสีทุ่ง เป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา มีหลวงพ่อทองคำประดิษฐานอยู่ ซึ่งหลวงพ่อทองคำเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างด้วยนวโลหะ ยุคสมัยเวียงจันทร์ศรีรัตนยุคต้น สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1199 สวนสาธารณะหนองแล้ง เป็นหนองน้ำที่ชาวหมู่บ้านทุ่งฝน และหมู่บ้านใกล้เคียง ได้ใช้น้ำในการบริโภค ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และการทำเกษตรกรรม ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่ขึ้นชื่อในอำเภอทุ่งฝน อาทิ การจักสานจากต้นคล้า การจักสานจากไม้ไผ่ การทอเสื่อ กลุ่มอาชีพทอผ้าย้อมคลาม กลุ่มสมุนไพรพื้นบ้านแปรรูป
ผ่านจากอำเภอทุ่งฝนไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อำเภอบ้านดุงกับคำชะโนดกันเลยนะคะ
อำเภอบ้านดุง ตำนานลี้ลับที่สร้างความน่าสะพรึงกลัวและน่าค้นหาคำตอบในป่าคำชะโนด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเขตอำเภอบ้านดุง ลักษณะของป่าคำชะโนดจะมีต้นคำชะโนดขึ้นอยู่เต็มไปหมดทั้งพื้นที่ เนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ บริเวณโดยรอบมีน้ำซับน้ำซึมอยู่ตลอดเวลา เจ้าพ่อศรีสุโธตั้งอยู่ในป่าคำชะโนด เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่คำชะโนด คำชะโนดคือต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายต้นมะพร้าว หมาก และต้นตาล มีอยู่แห่งเดียวในประเทศไทย ด้านในบริเวณกลางคำชะโนดจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คำชะโนด อำเภอบ้านดุงยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำนาเกลือสินเธาว์ โดยทำนาเกลือมาเป็นเวลาช้านาน จนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และเป็นที่ยอมรับจากตลาด
เป็นยังไงกันบ้างคะกับวันนี้ 2 อำเภอที่นิน่าพร้อมด้วยทีมงานอบจอนุมัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีได้พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและทำความรู้จักให้มากขึ้น กับอำเภอทุ่งฝนและอำเภอบ้านดุง คงจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ พบกันได้ใหม่ในรายการอบจอนุมัติสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ